แม่ไปดูแฟชั่น
ใช่ค่ะก
เป็นไงคะเห็นว่าเป็นทริปแรกของคุณแม่เลยที่ได้ไปปารีส
็ ใช่เป็นทริปแรกของทั้งคุณแม่และของเบลที่ได้ไปปารีสคือไม่เคยไปมาก่อนค่ะก็ใช่เบลยังไม่เคยเบลเคยไปแค่รอบๆแต่ไม่เคยไปฝรั่งเศส
เป็นไง
ก็ดีค่ะมันเป็นช่วง summer พอดีก็จะมืดช้านิดนึงก็เที่ยวคุ้มเลยแล้วก็ ได้ไปดูโชว์ couture ของ Fendi ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยอ่ะค่ะ
ราณี happy ขนาดไหน
happy มากค่ะ คือแค่ได้ไปเที่ยวอ่ะก็คือถือว่าโอเคแล้วอ่ะสำหรับคุณแม่แล้วก็อยู่กันค่อนข้างนานบรรยากาศแบบคนที่ไปด้วยอะไรคือดีหมดที่พักอาหารอะไรอย่างงี้ก็จัดเต็ม
ทำไมถึง อยากพาคุณแม่ไปด้วย
คือด้วยความที่เราปิดกล้องละครเราด้วยค่ะก็เลยมีเวลาเที่ยวต่อก็อยากจะพาคุณแม่เที่ยวเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะ
จริงๆวางแผนไว้หลายที่ไหมคะทำการบ้านไปเยอะ
นี่ก็หลายที่นะมีไปฝรั่งเศสสวิสอิตาลีและอิตาลีก็คือย้ายเมืองเยอะมาก
อ่ะฝรั่งเศสเลยว่าเพิ่งครั้งแรกเลยของตัวเรากับตัวเบล
ใช่ ใช่เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วก็ของคุณแม่ด้วยที่ไปดูแฟชั่นโชว์
ใช่
ไม่แต่ว่าเราทำการบ้านนานเพราะว่าบอกว่าเห็นอยู่หลายวันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอ่มก็จัดกระเป๋านาน <laughs> มากกว่าทำการบ้านเหรอมั้งอืม
กี่วันนะเบลทริปเนี้ย วันค่ะ
10กว่าวัน ค่ะย้ายเมืองเกือบทุกวัน
ลองเจอ
ยกเว้นวันที่ไปฝรั่งปารีสค่ะ
ลองเจอคอนโดล่าเป็นไงบ้าง
ดีวันนั้นโชคดีมากคือวันก่อนหน้าคือร้อนมากแล้ววันที่เบลอะไปก็มันเหมือนแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรอย่างเงี้ยอากาศดีเลยก็ไม่ไหม้ค่ะ
แต่ก็อยากทำการบ้านใช่ไหมว่าแบบกลัวมันจะฝนตกเพราะว่ามันทริปแรกแต่ก็กลัวแบบมันจะเกลอะไรอย่างเงี้ย
อืม โกเกล <laughs> ก็เตรียมของไปหมดเลยคือแบบฝรั่งเศสหนาวอิตาลีร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเสื้อผ้าทั้งสองแบบมีร่มมีพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แม่เป็นไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
แม่ happy
เออ
ชอบมากคือเดิน
กลับมาบอกว่าแบบ
เดินขึ้นเขาสู้ตายแล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่ทริปหน้า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
แสดงว่าแม่ไม่ได้กังวลเลยว่าแบบเบลต้องแบบทริปเบาๆนะแม่แบบอาจจะ
ไม่เลยลุยมากค่ะ
หรอ
เซอร์ไพรส์เลยไหมว่าโอ๊ยแม่อึดอยู่เหมือนกัน
เออ
คือทุกคนในทริปเซอร์ไพรส์เบลอะไม่ค่อยเพราะเบลรู้ว่าคุณแม่แข็งแรงอยู่แล้วไง
อืม
คืออยากจะพาเขาไปแบบ feel เนี้ยตั้งแต่ตอนที่เขายังแข็งแรงเดินได้แบบสบายๆเดินสนุกเที่ยวสนุกอย่างเงี้ยค่ะ
มีตรงไหน
เรื่องกินล่ะคะเรื่องกินล่ะคะเป็นไงบ้าง
โอ้เต็มที่มากคือทุกคนในทริปคือแบบ
เออ
joy eating มากอะอย่างเงี้ยคือสั่งจานเดียวไม่พอแบบต้องอย่างละสองอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไม่อยากกลับเลยไหมคะ
เบลเหรอเบลก็ไม่ค่อยอยากกลับยังไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่
แต่ทริปนี้คือเป็นสายเปย์สายเปย์เลยใช่ไหม
ค่ะ เปย์อยู่
เปย์อยู่
ก็
นานๆทีอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> นานๆทีค่ะใช
เออ
ซื้ออะไรให้พิเศษคุณแม่บ้างไหมคะไปถึงต่างประเทศทั้งที
่ ก็มีแบบด
แรูงช็อปเลย
ก็ดูแบบนู่นนี่นั่นให้คุณแม่บ้างนิดนึงก็ซื้อนั่นแหละ
เอ๊ะ
แต่ซื้อให้ตัวเองเยอะกว่า
อาเป็นอะไรเป็นกระเป๋าหรือว่าไงคะ
<chuckles> ค่ะเป็นแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระเป๋าหรือว่า
ได้ชาร์จแบตด้วยไหมคะพี่เบลเพราะว่าแบบเหมือนได้หยุดแบบ10 กว่าวันอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ได้ไปเที่ยวทริปนานๆอย่างงี้ก็สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็อากาศมันดีคนดีที่พักดีอย่างเงี้ยก็กลับมาก็ มีแรงทำงานค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวย้อนกลับถามเรื่องแฟชั่นโชว์หน่อยได้ไหมคะว่าได้กระทบไหล่กับคนดังหลายคนเลย
ค่ะ
อ่าฮอลลีวู
เหมือนกัน
ใช่ค่
ดเป็น
เป็นไง
ะ
ไงบ้าง
บ้างคะ
มี moment กับใครเป็นพิเศษ
ก็ เบลจะนั่งข้างอะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> อะไรวะ
หลายคนเจอหลายคนจัด
หลายคนอา
สุกี้วอเตอร์เฮาส์อันนั้นก็จะนั่งข้างเขาแล้วก็ได้กระทบไหล่คาร์ดิบ
อา
ี
อ่า
ชากิรา
แต่ว่าที่คุยนานสุดก็จะเป็นชาคิร่าค่ะบอกเขาว่าแบบ
อาเป็นยังไงบ้างคะ
โชว์เราโชว์เขายังอยู่ในใจเราอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ประทับใจจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมี
อา
moment แบบถ่ายรูปหรืออะไรด้วยกันค่ะแต่แบบมันด้วยความบังเอิญแบบเดินสวนพอดีอย่างเงี้ย
อา ทราบตั้งแต่แรกไหมคะว่าแบบจะได้เจอจะได้กระทบไหล่นะ
ก็รู้บ้างค่ะประมาณหนึ่งค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้คุยใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่เพราะว่าคือด้วยความที่เหมือนคนก็เยอะอะไรอย่างงี้ด้วยอะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะเขา
Nice มากค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เหมือนได้ไปเห็น บนรันเวย์ที่เป็นแบบมันเป็นคำว่าตาแตกอะคือสวยตาแตกคือเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวอะค่ะ
คือ get feel คำว่าตาแตกเลย
ตาแตกเลยแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือไปดูแบบ จิวเวลรี่ของเขาอีกอย่างเงี้ยเกือบติดมือมาแล้ว <laughs> เพราะว่าสวย
แล้วมันติด แล้วมันติดที่ตรงไหนที่มันไม่ติดมือมัน
มันยังไม่ตัดสินใจ
อา
<chuckles>
แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเก็บไว้ในใจอยู่เหมือนกัน
กลับมา
<chuckles>
แล้วแบบว่าเอ้ยน่าจะติดมือมานะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles>
โอ้โฮแต่ว่าก็แบบความ
สูงอยู่ใช่ไหม
ไฮจิวอะไฮจิวค่ะ
ดี ที่รั้งตัวเองไว้ได้อยู่ใช่ไหม
ยังรั้งตัวเองไว้ได้อยู่เพราะว่าย้ายเมืองพอดี
เออ เอ
<chuckles> ค่ะ
อ อืมเบลเราแบบ
แต่ไป
ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบตื่นเต้นอะไรใช่ไหมในทริปนี้
ของเบลใช่ไหมไม่มีเลยค่ะคือเหมือนด้วยความที่ มีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคืออยู่คนละโซนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางคนไปต่างประเทศอาจจะกลัวเรื่องแบบพวกมิจฉาชีพ
โจจี้
โอ๊ยเบลก็ระวังค่ะระวังแล้วก็ไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มแต่อย่างที่บอกคือโชคดีที่ช่วง
ต่าง
summer คือมืดช้าฉะนั้นก็คือแบบมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไรแล้วแต่ก็ระวังมากเหมือนกัน
ๆช่วงนี้เห็นแบบ
เรามีทีม
ช่วงนี้เห็นให้เวลากับแบบคุณแม่เยอะกับตัวเราเองบ้างล่ะคะเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
มีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยบ้างไหม
ไม่มีเลย
เหรอ
feel ว่า
<chuckles> ไม่คือด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเบลอะถ่าย
มี
ไม่ถ่ายละครแล้วก็คือทำงานเยอะมันไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่าก็ตอนนี้ละครก็ปิดแล้วนะที่จริงอะ
อา
ตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่เบลพร้อมแล้ว
ก็อาจจะ
อา
เพื่อนเพื่อนยังแบบคอยแนะนำอยู่อีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
เพราะว่า
เว้นช่วงนานเกินไป
เพื่อนเลิกแนะนำแล้วหรือยังไงว่าเราไม่เอาสัก
<chuckles> ใช่ เพราะว่าแบบเหมือนก็คือเหมือนเขาขี้เกียจถามแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อา แสดงว่าต้องใช้พรหมลิขิตเท่านั้น
โอ้โฮ
เพราะเพิ่งปิดกล้องไป
<laughs>
<laughs> โปรโมตละครไปในตัวเลย
คือณตอนนี้คือใครเข้ามาก็พร้อมที่จะแบบลองศึกษาดูอะไรอย่างนี้
<chuckles>
เก็บไว้พิจารณา
เออก็ความจริงก็เปิดแต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีไดรกไดเรกมาบ้างไหมแอบมีมาบ้างไหม
มีเข้ามาแต่ยังไม่ถูก
อะไรนะคะ
ไดรกไดเรกแอบไดมีเข้ามาบ้างไหม
ไม่ได้เช็กอะ
อาคนที่จะเข้ามาพิชิตใจเบลล่าต้องเป็นยังไงคะ
โอ้โฮ เอาเป็นว่าให้เข้ามาก่อน <chuckles> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน <chuckles> ค่ะ
เออ
งงไหมสวยระดับเรายังเฮ้ยไม่มีใคร
เนี่ยแหละมันเป็นคำว่าเลือกเยอะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ <chuckles>
อ่ะเลือกยังไงเลือกยังไงเลือกเยอะคำว่าเลือกเยอะของเราคือยังไง
ไม่หรอกมันก็ไม่จริงหรอกค่ะพูดไปงั้นแหละคือความจริงยังไม่ทันได้เลือกได้อะไรอะยังไม่ได้แบบเออคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นจริงจังเลยแบบก่อนหน้านี้
เหงาไหมมีเริ่มแบบเอ้ยฉันรู้สึกเหงาเหมือนกันนะ
เออแล้วก็
พอปิดกล้องละครปุ๊บเหงาเลย
เหงาเลย <chuckles>
ตอนแรกไม่เหงา
เหงาทันทีเลย
เออ
อืม
อาจจะสวยเกินไม่กล้าจีบไงพี่เบล
โอ๊ยเข้าถึงง่ายค่ะน่ารักอารมณ์ดีเฮ้ย
แสดงว่าตอนนี้คือโสดแล้วแล้วก็มีเวลามากด้วยถูกไหมคะ
<laughs> มีเวลาด้วยใช่
มีเวลาแล้ว
อืม
โสดด้วยมีเวลาด้วย
แต่ความจริงนั่นเป็นเหตุผลหลักเลยก่อนหน้าเนี้ยที่ไม่มีเวลาแล้วแบบมันจะไปคุยไปเริ่มกับใครมันก็ไม่ใช่ไง
โสด
ตอนนี้พร้อมแล้ว
แล้ว
พร้อม
ประกาศถึงหนุ่มๆให้เข้ามาตอนนี้
โอ๊ยไม่เอามันเกินไป เออแต่มันก็แบบจังหวะเวลาที่ใช่แหละ
รักคนนิดนึง
อา
แต่ถ้ามีละครเรื่องใหม่เข้ามาอาจจะแบบไม่ว่างไม่ว่างอีกแล้วกลับมาไม่ว่างอีก
<chuckles>
เพราะตอนนี้ยังไม่มีอาจจะมีอีกทีสิ้นปีอะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> เฮ้ยคุยยาวจริงจัง
อัปเดตละคร
อัปเดต